คุณเคยฝันว่าอยากมีบ้านที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติแต่ว่าอยู่ใกล้ๆเมืองไหมคะ ถ้าใช่ เราไปดูบ้านเดี่ยวสุดพิเศษบนที่ดินที่เคยเป็นสวนทุเรียนเก่าของนนทบุรีกันค่ะ ที่นี่ดินดีมากเลยนะคะ ปลูกอะไรก็งอกงามที่พิเศษกว่านั้นคือเราถ่ายทำกันในวันที่แผ่นดินไหวด้วยบ้านก็ยังมั่นคงอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงน่าสนใจ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะ พื้นที่กว้างปลูกอะไรก็ขึ้นดีโดยไม่ต้องดูแลเยอะ มีทั้งต้นมะม่วงลูกดก ทับทิมและรั้วต้นไม้สูงๆส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ พื้นที่ดินรวมของบ้านขนาด ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ตารางวา ใหญ่เกือบๆเท่าที่ดินบ้านฝั่งตรงข้ามเราสองหลังเลยล่ะค่ะ และที่ข้างบ้านตรงนี้กว้างถึง หก เมตร และยาวไป สิบสาม เมตรตลอดตัวบ้าน มีน้ำพุพร้อมชุดโต๊ะหินอ่อนไว้คุณได้นั่งเล่น หรือจะปรับไปทำสวนผลไม้เล็กๆ ปลูกผักกินเอง หรือรีโนเวทเป็นพูลวิลล่าสวยๆก็ได้นะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ ภายในบ้านจอดรถในร่มได้ สอง คัน รอบบ้านจอดได้อีก ห้า คันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลถ้ามีเพื่อนมาเยี่ยมเลยค่ะ ชั้นล่างของบ้านเป็นห้องโถงโปร่งโล่ง ล้อมรอบด้วยสวนของบ้านเราเองค่ะ ทำให้แสงธรรมชาติเข้าตลอดทั้งวัน ซึ่งตรงนี้คุณจะตกแต่งสวยๆ ตามใจคุณได้เลยค่ะ เรามีแบบให้ดูด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบแบบนี้ให้เราช่วยปรับปรุงให้ก็ได้ ห้องครัวค่ะ เราก่อเคาน์เตอร์พร้อมใช้งานให้แล้ว ซึ่งติดกันจะเป็นลานซักล้างและสวนหลังบ้านนะคะ ชั้นบนค่ะจะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยรับลมดีวิวสวยทุกห้องเลยล่ะค่ะ ทั้งหมู่บ้านมองไปทางไหนก็สีเขียวสงบร่มรื่น มีสวนส่วนกลางคลับเฮาส์และเซเว่นอีเลฟเว่นให้คุณซื้อของง่ายๆด้วยนะคะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านหลักติดถนนราชพฤกษ์เลย ใกล้ๆกันก็จะมี MRT บางรักน้อยท่าอิฐ แล้วก็ไปทางด่วนจตุจักรและงามวงวานได้ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่รอบบ้านเยอะ ปลูกอะไรก็ขึ้น ทำเลดีใกล้เมือง แถมราคาก็ยังไม่แรงแบบนี้นะคะ รีบทักน้ำไปเลยนะคะ มีแบบนี้หลังเดียวเท่านั้นละค่ะ